สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ReachInnerSelf ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้อจะทำ Mini Reach Inner Self นะคะ ก็คือการการทำความเข้าใจตัวเองผ่านการวาดรูปค่ะ ซึ่งตรงนี้จะบอกถึงสภาวะอารมณ์นะคะ อย่างในภาพแรกภาพนี้ค่ะจะเป็นของคุณ B จะเป็นนามแฝงนะคะค่ะ คุณ B นะคะ ภาพนี้ค่ะก็หนึ่งเลยเป็นคนที่ภาพนี้เต็มไปด้วยความความตั้งใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีเสน่ห์ตรงที่มีความเป็นเด็กค่ะ ความเป็นเด็กนี่ดีนะคะ ในในมุมหนึ่งคือดีมากก็คือจะจะสดชื่นสดสดใสชอบสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าบางบางครั้งถ้าทำงานแล้วมีความเป็นเด็กเนี่ยบางทีมันก็อาจจะลดความเชื่อถือลง เพราะฉะนั้นก็ก็ให้พึงระวังนิดหนึ่งนะคะ ใช้ความเป็นเด็กก็คือใช้ความสดใสนะคะ เป็นเสน่ห์ของเราค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องรู้จักการควบคุมอารมณ์ตัวเองในระดับหนึ่งนะคะค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็น วิเคราะห์ภาพแบบสั้นๆแล้วกันนะคะ ของคุณ B ค่ะค่ะ ก็ท่านใดที่สนใจส่งรูปมาให้ครูอ้อได้นะคะ ทำ Mini Reach Inner Self ครูอ้อทำให้เป็นวิทยาทานนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าจะทำ ReachInnerSelf แบบเต็มรูปแบบเนี่ยนะคะ ก็ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะคะค่ะเท่านั้นเองเพราะว่าทำทำ ReachInnerSelf แบบเต็มรูปแบบจะต้องวิเคราะห์ผ่านชุดข้อมูลหลายชุดนะคะค่ะ อย่างภาพนี้ค่ะนะคะ ขอบคุณคุณทีที่ส่งรูปนี้มาให้นะคะ ภาพภาพนี้ค่ะก็จะจะบ่งบอกถึงความเป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยมั่นคงทางอารมณ์หวั่นไหวง่ายนะคะ จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า คือยั่วขึ้นนะคะนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นต้องต้องฝึกการควบคุมอารมณ์ตัวเอง ถ้าเรารู้สึกจึ๊กรู้สึกแบบ รู้สึกแบบเหมือนเออเออ มีอะไรมากระทบตากระทบหู หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วทำให้เรารู้สึกไม่ดีเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนเลยว่าแต่ตอนนี้เราเรารู้สึกอะไรอยู่ อย่าเพิ่งพูดอะไรอย่าเพิ่งแสดงอะไรออกไปนะคะ ก็เรียกว่าต้องฝึกรู้ก่อนว่าตอนนี้เราเรารู้สึกยังไงหรอนะคะ รู้สึกมากไหม ตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นพยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะพูดหรือ ทำสิ่งใดในขณะที่เราโมโหนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่มีความคาดหวังเพราะเป็นคนเป๊ะอะค่ะ ใครมาสัญญาอะไรไว้เราก็จะยึดมั่นถือมั่น ลูกน้องบอกว่าทำงานจะต้องเสร็จในเวลาเท่านี้แล้วไม่เสร็จเนี่ยเราก็จะรู้สึกรู้สึกผิดหวังก็จะอารมณ์ไม่ดีนะคะ อันนี้ก็ขอให้ฝึกจัดระเบียบความคิดจัดระเบียบอารมณ์ ฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ อันนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่ฝากฝากไว้ค่ะสำหรับท่านสุดท้ายในวันนี้นะคะที่ส่งรูปมาให้ครูอ้อนะคะ ถ้าใครที่ส่งมาก็ส่งมาทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ ดู ไลน์ ดร.อ้อนี่ค่ะ ส่งมาได้เลยค่ะ แล้วก็ครูอ้อจะใช้นามแฝงนะคะ เสร็จแล้วก็ครูอ้อก็จะส่งข้อความไปบอกว่าครูอ้อ ลง YouTube ให้แล้วนะคะค่ะ เอ๊ะ ภาพนี้ทำไปแล้วนี่นะคะ ภาพนี้ทำไปแล้วอ่ะ ภาพนี้เป็นของคุณบี ภาพสำหรับภาพสุดท้ายนะคะ เอ๊ะ มี มีอีกภาพหนึ่งไหมเนี่ย หมดแล้วเหรอ อ่ะ งั้นสองภาพก่อนละกันนะคะ อ่ะ สำหรับท่านใดที่ เอ่อ ติดตามครูอ้อนะคะ ยังไม่ได้ติดตาม ถ้ายังไม่ได้ติดตามช่วยกดกระดิ่งตรง subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ พบกับครูอ้อในคลิปต่อไปนะคะ